เรื่องย่อละครเรื่องฟ้าพยับ EP ที่ 21 ออกอากาศวันจันทร์ที่ 5 พฤษภาคม 2568 เวลา 20:40 น.ทางช่อง 7 HD กด 35 ธงรับบทโดยหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล ต้องการจะไปพบพอตาที่รับบทโดยธัญวีร์ ชุณหสวัสดิกุล เพราะเป็นห่วงเธอ แต่แกว่นรับบทโดยสุรจิต บุญญานนท์ห้ามไม่ให้ไป เพราะตอนนี้ดวงชะตาของธงกำลังจะถึงฆาตอาจเกิดอันตรายได้ แต่เขาก็ไม่สามารถห้ามธงได้สำเร็จ แกว่นจึงได้มอบมีดอาคมไว้ให้ธงเพื่อป้องกันตัว เรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไร ติดตามรับชมความสนุกสนานของทั้งหมดนี้ได้ในละครเรื่องฟ้าพยับ เสนอเป็น EP ที่ 21 ออกอากาศในวันจันทร์ที่ 5 พฤษภาคมนี้ เวลา 20:40 น.ทางช่อง 7 HD กด 35 และสามารถรับชมย้อนหลังบนแอป TrueVisions NOW